สวัสดีครับ ครับมื้อนี้ เป็นวันหยุดนะครับ ก็เลยถือโอกาส ฝนบ่ตกพอดีนะครับใส่ปุ๋ย ปุ๋ยขี้งัวให้ ลูกพริกนะครับ เฮ็ดมื้อเช้านี่ล่ะเมื่อย มันถ่ายเองบ่ได้ ตอนใส่ขี้งัวมันถือกล้องบ่ได้ ก็เลยเฮ็ดแล้วจั่งสิมาถ่ายให้เบิ่ง <laughs> ก็คือวันหยุดเนาะ ทั้งนี้ใส่หมดแล้วนะครับจนว่าฮอดพูนหม้อง หม้องเตาไฟนะคิงไฟอีแม่พุ่น มื้อเช้านี้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วซ้ายขวานะครับบ่ทันตัดหญ้าเพราะว่าฝนมันตกอยู่ ให้ฝนแห้งๆค่อยตัดหญ้านี่จะถอนหญ้าเอานะครับ ใส่มือถอนเอา นี่ปุ๋ยที่ใส่คือขี้งัวที่หมักแล้ว นะครับ ใส่ การปลูก ปลูกพริกในถุง ปุ๋ยนะครับ เพื่อบ่ให้ มันไหลไปใส่นะครับให้มันให้มันงามงอกงามเนี่ยใส่ปุ๋ยแล้ว กำลังงามแล้วก็สะสาง อ่าข่าเนี่ยปลูกเป็นแถวไว้นี่เอาออกจากยางรถยนต์เนาะ แล้วก็ มันมีใบตายต้นตายมันกำลังงอกหน่อใหม่ก็เลยสะสางออกสักหน่อยนะครับเพราะท่านใส่เงียงท่านท่านสิท่านใส่ปุ๋ยดอก ครับ ผักหวานบ้านก็โอ้ยอดจน บ่ทันตัดแต่งตัดให้มันเสมอกันเนาะให้มันปลูกยอดใหม่ เดี๋ยวก็เฮ็ดค่อยเฮ็ดไปมันคนเดียว ดูแลพื้นที่ไร่หนึ่งนี่เมื่อยได้ครับ <laughs> เฮ็ดเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ใส่ปุ๋ยพริก งามครับเขียวเขียวงาม เขียวขี้งัว ไผ่เลี้ยงผมมันตายมันเป็นดอกแล้วมันตาย ก็เลยปลูกมันใส่เลยนะครับ เห็นบ่ครับมันเป็นมันเป็นมันตีนสร้างบ่มันอย่างหัวใหญ่ๆ นะครับแล้วก็ปลูก ไอ้อย่างก็เสาวรสต้นหนึ่งกำลังขึ้นนะครับ ให้มันอยู่ร่วมกัน อันไหนเป็นหน่วยก่อนเป็นหัวก่อนก็กินนั่นก่อนนะครับ ครับกล้วยเผาปลูกยัดแหย่กันเลย ปลูกอัดกันไปเลยอยู่หลุมนี้มีสองต้นมีบักฮุงพร้อม มีบักฮุงสองต้นบักพร้าวสองต้น ละมุดสาลีนะครับละมุดที่ว่าสามโล สะเอิญสามหน่วยโลนะครับ <laughs> สำกับปันนี่ มีต้นหนึ่งนะครับหลุมนี้มีหาอย่าง นะครับอัดลงไปเลย แต่เบิ่งมันจะได้ผลบ่แต่ว่ามันก็ติดแล้ว ครับ แต่เบิ่งหน่วยมันนะครับ บ่ทันได้มีช่อดอก กำลังจะเริ่มเติบโตมองนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยมื้อเช้านี่ เดี๋ยวค่อยเอามา เก็บตก พริกก็เขียวงามสาเหตุที่เขียวคักเพราะว่าแดดได้รับแดดหน่อยนะครับ มันอยู่ใต้ห่มพริกพวกนี้มันมักแดด แต่ว่ามันอยู่ในห่มนะครับ โซนนิ่งมันผิด ว่าไปยังแดดแค่ใดเอาแค่นั้นนะครับ ชอบแดด มันมีพริกบางชนิดที่บ่มักแดดมักห่มลำไรเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ ถือแดดก็ตาย บ่งามอันนี้มักแดดนะครับกลุ่มนี้ กลุ่มใหญ่ๆนี่มักแดด มีแดดให้งาม น่าปลูกเมล็ดโน่บ่คือดอกครับนี่ แป้นลำไผ่ นี่บักพริก สิ้นเดือน สองแซงนี่กินได้เลย สิ้นเดือนกรกฎาเด้ <laughs> ว่ามันสิ้นเดือนมิถุนา อันนี้สิสิ้นมิถุนาอีกเดือนนึงได้กินนะครับสองแซงนี่ สองทลายนี่ มือเสาสาสางบักพริกโอ้ยมันมักแดดครับมันบ่มักห่ม แต่ก็บ่อยากตัดการบักพร้าวเพราะบักพร้าวมันกำลังสร้างอาหาร ได้อย่างเสียอย่าง พริกงามนะครับ ใส่ขิงว่าพริกทุกหลุมเลย หลุมละกำสองกำ ใส่หลายก็บ่ตายหรอกเพราะขิงว่ามักแล้วนะครับ ห่อผักซีดาก็ห่อบ่เป็นก็ ใส่แม็กเย็บเอาเย็บเอาแล้วครับ หลังบ้าน ขี้หนูสวนครับ แซ่บหอมนะครับ พริกขี้หนูสวน แซ่บหอมอีหลี นี่กำลังเป็นดอกนะครับเป็นดอกทุกกิ่งเลย มื้อเช้าโยนขี้งัวเข้าไปแล้ว เครื่องถัง นะครับเดี๋ยวรอฝนมา ขึ้นไปน้ำต้นใหม่สูงเท่าไรก็ขึ้นไปหมด เหมือนพวกพริกเครือเลยครับ ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อม นี่ปุ่มใหญ่เลย แล้วก็ หมูสุกๆสิเนาะ นี่ครับหน่วยน้อยๆเนี่ยงอกดีนะครับล่นลงไป ล่นลงไปแล้วก็เปื่อยเปื่อยแล้วก็เมล็ดงอกนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ผมเลยเอ่นว่าโพนพริกนะครับ คำว่าโพนนี่คือตายแล้วก็มีทดแทน ต้นแม่ตายต้นน้อยก็งอกขึ้นทดแทนนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยตลอดเวลา เดือนละเทือ ขี้งัวนะครับ แกบขี้งัว หดน้ำ ตามยถากรรม เมื่อใดว่างหดเมื่อบ่ได้บ่ว่างก็บ่ได้หดเพราะว่ามันพุ่มอยู่แล้ว พุ่มดีอยู่แล้วนะครับ ฟังนี่นะครับพริกพวกนี้มันมักแดดเนี่ยมันบ่ได้แดดก็บ่ปานใดนะครับ นี่แต่หัวหมกเผา ครับน้ำหอมกำลัง น้อยๆ กำลังเป็นหน่วยนะครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ นี่กำลังออกดอก ครับแม่นี่กะ แต่ละหลุมมันสิมีพืชอยู่สามสี่ชนิด อาจลงไป <laughs> ครับ ตัวใดเป็นหน่วยตัวใดได้ผลก่อนกินตัวนั้นก่อน ตัวใดไปสาก็ปล่อยเจริญไปเรื่อยๆนี่ครับบักฮุง บักฮุงจากต้นมะพร้าวมะพร้าวกำลังเป็นหน่วยเป็นดอกนะครับ อันนี้กระถาง หัวสิงไข่ ปลูกทุกอย่าง โอ้ใส่ว่าใส่เก็บดอกสลิด กำลังเป็นดอกนะครับนี่ดอกสลิด กำลังขึ้น ใบกะเพรา นี่ก็พริก ไปตูลาวเด่น เพิ่งเอามาปลูก ผักไผ่ผักไผ่ ผักแพรว ผักแพรวผักแพรว ปนกุ้ง เผาหลุมนี้มีสองต้น พริกครับ ที่แนวกิน อันนี้ก็คือ หัวมันเทศนะครับมันเทศแซ่บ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  รับรองว่าแซ่บ เดือนพฤศจิกายนกูเอามากินได้เลย เขือ พริก นี่ครับบักพริกที่บ่มักแดดนะครับ นี่เด้อ เป็นบักพริกที่ปลูกใต้ห่มลำไรจังสีงาม อันนี้ก็ถืกแดดละเหี่ยวแล้วนะครับ อันนี้มักแดดนี่บ่มักแดด เบิ่งหน่วยมัน เดี๋ยวพาไปเบิ่งหน่วยที่บ่มักแดด นะครับผมเลยขยายพันธุ์ไว้ละเดี๋ยวสิปลูกใต้ชายคา <coughs> ซุมนี่พริกมักแดดทั้งนั้นเนี่ย นี่ครับ นี่ หมูบ่มักแดดนะครับ นี่ครับบ่มักแดดแห้ง พวกนี้นะครับขยายพันธุ์ไว้ปลูกไว้ใต้ร่มเงาเลย กินสุดยอดหอมแซ่บแล้วก็บ่มีหนอนนะครับ เน่ายากพริกพวกนี้ แต่หน่วยน้อยแต่ว่าก็ งาม ยามเป็นหน่วยนี่ สับลาบ อืม ทุกหลุมมีของหมด มันเบอรี่กินผลกำลังเสียบกิ่ง อันนี้ก็กระชายขมิ้น นี่ โอ้การมันหักมือเสาใส่ปุ๋ย นะครับ ผลไม้ที่สิได้กินเดือนสิงหากันยา ดกเป็นตะนาย โอ้โห เบนครับบักเบน ตะขบป่า อันนี้เครืออันนั้นเด้นี่ผัก สลิด ครับ พวกนี้มักแดดแต่ว่าปลูกผิดที่ อันนี้ก็มักห่มนะครับบ่มักแดดปานใดแต่หน่วยบ่คือกัน แต่อันนั้นน่ะมักห่ม ห้าสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์นี่โอ้งาม แดดความเข้มของแดด เคราฤาษีเข้าฤาษีขยายพันธุ์มือเช้านี้ <laughs> มีสมีแหละครับวิธีขยายพันธุ์ไปบนใน YouTube เฮ็ดง่ายๆ บักมีบักมีบักมี มีพันธุ์ดี มีเครื่องเทิงอะไรนะครับ นี่ละ เตาไฟว่าท่านได้ฉลองเลยเฮ็ดเอง นี่ นี่ระบายลม ดังทานก็ได้ ดังไม้ก็ได้ นะครับ นั่งดังเสร็จแล้วบัดยามเฮามาเอางานเฮาบ่ต้องมานั่งหน้าเตาบ่ฮ้อนไปนั่งตรงนั้น ใส่ฟืนใส่หยังนะครับ เก้าอี้มานั่ง นะครับอันนี้หมกกอไฟ เตาไฟเตาไฟลุยๆ นี่ครับโอ้เรื่องพริกแล้วมันนี่ ขี้หนูสวน เมื่อนี้หน่อยจะเผ็ดจัดจัดจ้านแซ่บ หอม แต่มันพริกกะปินี่สุดยอดนะครับ พวกนี้นะ น้อยๆนี่งอกดีแท้เด้ครับนี่ เห็นว่าผมสิมาบีลง ปูนซีเมนต์เอ้ยที่มันแห้งแล้วนี่ พื้นคอนกรีตที่เขาทุบแล้วมาวาง แล้วเขา รูดแห้งๆมันแตก งอกครับงอกงอกงอก นี่กำลังเฮ็ดไว้ สิขยายพันธุ์ อันนี้ก็ บ่มักบ่มักแดดปานใดนะครับมักห่มลำไรเด้อ นี่ห่มมีแดดน้อยๆนี่เจริญดีมาก นะครับ ห้องยานางผมขยายพันธุ์โดยเมล็ดอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ยานาง ในสิปล่อยมันขึ้นนี่ ปล่อยมันขึ้นห่านต้นมะขามป้อมนี่ เห็นไหมครับต้นแม่มัน ดกมาก ใบใหญ่ หมู่ว่านเก็บไป เป็นกิโล ครับมีหน่วยขยายพันธุ์จากต้นนี้นะครับ เนาะ วันนี้ก็เป็นวันหยุด ก็มานำเสนอหลังบ้าน มันมีอย่างแน่นะครับ ดอกจันพาก็ออกดอก จันพาในหน้าฝนนี่ออกดอกทุก ต้น ทุกหมู่บ้านเลยล่ะบ้านใดมีต้นใหญ่ส่ำนี้มีดอกหมด ทุกตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัดทั่วประเทศ ออกดอกพร้อมกันในเดือนนี้ล่ะ บ่เชื่อลองไปหาเบิ่งนะครับ สถานที่ใดก็สร้างนะครับถ้ามีต้น ดอกดอกหน้าฝน นี่ครับ เอออันนี้ห่านยานางเนาะผมเป็นห่านยานางใส่ต้นมะขามนี่กำลังออกยอด เสียงเป็นพุ่มระยานะครับ โดยมียางรถเป็นตัวล็อก นะครับกำลังแตกยอดนะครับนี่จะพันไว้นะครับ ครับอ่ะมื้อนี้เอาซ้ำนี่ซะก่อน นำเสนอ สวนครัวหลังบ้านนะครับ พัฒนาการ การเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินการดำรงชีพ ส่วนประกอบที่เฮ็ดให้ชีวิตอยู่ได้ก็มีของอยู่ของกินที่พักที่เช่า หม้องพักผ่อนหย่อนใจนะครับก็พยายามเฮ็ดให้มันครบ แผนต่อไปก็คือ เอาไม้มาวางมาตอกนะครับแล้วเอาดินเข้า แล้วก็เอาดินเนี่ยฉาบ ดินเหนียวในฉาบให้มันเป็นพื้นให้มันแห้งงามๆแล้วเอาเตียงมาลงเนี่ยเตียงมานอนเย็นๆ ไต่เข้าฤาษีนี่ครับพัฒนามันให้มันงามแล้วก็ลมเข้าตลอดนะครับนี่ลมเย็นจากทงหน้า นะครับคือแผนต่อไปว่าสิเฮ็ดจังซี่ คือการดินไว้แล้วโดยเอาที่ ม้อนนะครับมันเบอรี่ ใส่ขี้งัวไว้ข้างล่างแล้วตัดมันเบอรี่รอบบ้านเนี่ยมาตอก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 ให้มันเกิดรากเพื่อให้มันจับดินบ่ให้ดินพัง แผนต่อไปคือสิเอาดินเข้านะครับ อ่ะติดตามตอนต่อไปครับหกจักหน่อย เดี๋ยวก็งามเองเพราะว่าเราเฮ็ดไว้วางแผนไว้แล้ว สำหรับมื้อนี้ก็นำเสนอเพียงแค่นี้นะครับใส่ปุ๋ยพริก หลังบ้านนะครับ แค่นี้เนาะครับสวัสดีครับ